สวัสดีครับ สวัสดีคนรักไม้ด่างทุกท่านเลยนะครับ ผมก็ยังคงอยู่ที่หน้าบ้านครับ มีสวนบอน กระดาษยักษ์ ด่างนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาให้ดูนะครับนี่เจ้าต้นนะครับ ต้นแรกเลยนะครับ ที่ผมเอามาปลูกหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มันก็โตมาก แล้วก็เป็นที่มาของนะครับ อีกหลายๆต้นเลยครับ ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของเขานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขามีพฤติกรรมที่ เริ่มที่จะ หลุดด่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ให้ดูความใหญ่ของเขานะครับนี่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้คือต้นแรกเลยนะครับ ที่เอามาปลูกที่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาก็มีลูกมีหลานเต็มไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่นะครับตอนนี้เขาเริ่มมี พฤติกรรมก็คือ สังเกตว่าเขาจะเริ่มเขียวก็คือหลุดด่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ต้นนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ใบของเขานะครับ ตอนนี้ ที่โตขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มหลุดด่างแล้วนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันหลุดด่างหมดแล้ว แล้วทีนี้เราดู โอเค มาดูหน่อของเขานะครับ สังเกตนะครับว่า ฝั่งทางนี้นะครับ นี่ ฝั่งทางนี้ที่เขาให้หน่อมาเนี่ยยังด่างอยู่ คือพูดง่ายๆว่า หย่อมตรงเนี้ยนะครับเขายังด่างอยู่นะครับ แต่ที่เขา โตขึ้นมาข้างบนเนี่ย เอาใหม่นะครับ หย่อมตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยที่มีหน่อขึ้นมามันด่างนะครับ แต่ ตั้งแต่ ประมาณตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ จนที่มันใหญ่ยักษ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันหลุดด่างนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยาก จะตัดทิ้งแต่ก็นะ ก็มันใหญ่ขนาดนี้มันก็โอเคอยู่ แต่ทีนี้หน่อที่เขาให้มาเนี่ย ตรงจุดที่เขาด่างเนี่ยนะครับ เฉพาะฝั่งนี้นะ ด่าง เขายังให้หน่อด่าง แต่ทีนี้ไปดูด้านโน้นนะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ หน่อใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะไม่ด่างนะครับ แสดงว่านะครับ เชื้อที่เขาด่างอยู่เนี่ยก็คืออยู่ฝั่งโน้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูพฤติกรรมของเขานะครับ ที่เป็นอยู่ ผมก็ยังไม่มีเวลาขุดนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาขุดนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งเนี้ยไม่ด่างเลยนะครับ แต่ฝั่งทางนู้นด่างสวยมากด้วย ด่างสวยมากด้วย ดูใบนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่หน่อนี้นะครับยังไม่ได้ออกนะ ดูหน่อเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ ด่างสวยด้วย แล้วดูหน่อใหญ่นี่ นี่หน่อนี่ วากิวด้วย นี่ก็ให้ดูนะครับว่าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นะครับ ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเอามาปลูกนะครับทีแรกเลย3ต้นนี่ต้นนี้ ต้นที่2ส่วนต้นนู้นผมขุดทิ้งไปแล้ว ต้นตรงนู้นนะครับผมขุดทิ้งไปแล้วเพราะว่าเขาเขียวนะครับ ก็เลยขุดออกไปเลยนะครับเหลือ2ต้นยักษ์ต้นเดิมๆเนี่ยนะครับ ทำให้เป็นที่มานะครับ ของหลายๆต้นนะครับนี่ต้นนี้ครับ ให้ลูกให้หลานเต็มไปหมดแล้ว นะครับ ก็เป็นที่มาเริ่มร้อนแล้ว นะครับเป็นที่มาของหลายๆต้นนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้ดูนะครับพฤติกรรมของเขานะครับ ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันนะครับว่า ก็ปลูกไปแล้วเนี่ยก็เรียนรู้ไปกับเขานะจริงๆแล้ว ไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็ปลูกด้วยความชอบได้มาก็โอเคลองปลูกดูนะครับแล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆก็ลองขยับขยายตามที่ ลงไปในคลิปนะครับก็ส่วนมากแล้วฝึกทำ โอเคนะครับสำหรับใครที่มีความชอบนะครับก็ดูตัวอย่างได้นะครับดูไปย้อนไปดูคลิปนะครับตั้งแต่เมื่อก่อนหน้าบ้านผมนะครับโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับจนขนาดนี้เต็มไปหมดแล้ว จนต้องย้ายไปฝั่งนู้นแล้วนะครับถ้าดูคลิปก่อนๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาให้ชมสวนบอนนะครับวันนี้ร้อนไปนิดนึงนะสายแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันนะครับพบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ